สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมแบบถูกๆกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมก็เลยแนะนำร้าน Easycard นะครับผมสะดวกปลอดภัยบริการดีแน่นอนนะครับผมก็จะมีแพ็คตามที่ผมขึ้นมาให้หมดเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับสแกนบาร์โค้ดนะครับผมที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลย หรืออาจจะไปกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมที่ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปกดได้นะครับซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอนและมีทุกแพ็คในเกมนี้นะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับ NT Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้มาอยู่ในเกมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน YouTube เนาะก็ตามหน้านี้เลยละกันนะครับเราจะมา React นะครับผม Animation ของประกายแสงนะครับก็คือตัวละคร jing yuan นั่นแหละตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับที่จะเข้ามาตู้ต่อไปนะครับซึ่งผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันนะครับส่วนตัวผมไม่เคยเสพเนื้อเรื่อง honkai มาก่อนเลยนะฮะแต่วันนี้เราจะมาเริ่มตั้งแต่เนื้อเรื่องของตัวละคร jing yuan กันก่อนเลยละกันนะครับผมว่ามันจะมี skill โผล่มาให้เราเห็นหรือเปล่านะครับผมและประวัติของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมและจะผูกกับตัวละครอะไรในเกมนี้บ้างครับผมนอกจากตัวละครตัวมันเองนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยละกันนะครับผมคลิปก็มีเวลาสี่นาทีครึ่งนะมาครับผมมาดูซิว่ามันจะทำให้เรานะครับผมป้ายยาให้เราแบบอยากได้มันหรือเปล่านะครับผมเออมาดูซิว่ามันจะเท่แบบป้ายยาเราได้หรือเปล่ามาครับผมเอาจอใหญ่ไปเลยดีกว่านะไปเลยผมจอใหญ่แบบอืดๆตึมๆโอเคเป็นพายุอะไรทักอย่างโทษเท่เลยวะตอนที่มันเดินมานี่ครับผมท่าเดินมาเหมือนจะเป็นน้ำแข็งเหรอเหมือนโดนตัวฆ่าน้ำแข็งฆ่านั่นแหละเปล่านะที่เงียบๆไปไม่ใช่เลยนะกำลังดูอยู่
As clouds that cover the heavens, will the knights protect the Xianzhou?
เฮ้ยเรามีซับไทยให้ด้วยอ่ะเย็ดเข้เอ้ยนี่มันคุ้นๆนะไอ้นี่ใช่ไหมอ่ะทุกคนหยางชิงปะ
That cover the heavens, will the knights protect?
ไม่ใช่สิไม่ใช่หยางชิงดิก็ต้องเป็น jing yuan ดิวะเออเกี่ยวอะไรกับหยางชิงก่อนนี่มันในเรื่อง jing yuan จะต่อสู้กันปะการทำได้โคตรดีแล้วแม่งโคตรหล่อ
Hold firm. A Cloud Knight must never let slip their will, nor let slacken their form.
อ๋อนี่เป็นอาจารย์มาก่อนเหรอ
Yes, Master!
เนี่ยจริงด้วยครับอาจารย์เนี่ยแม่งเหมือนเหมือนเคยดูมาก่อน <laughs> เหมือนเคยดูมาก่อนโอ้โหเชี่ยมันหล่อจังวะดาบทองด้วยทุกคนโคตรเท่โหขอชมได้ไหมว่าอนิเมะโคตรสวยอนิเมะอะไรก่อนแอนิเมชัน <laughs> โอ้โหโคตรเท่อาจารย์เขาจำพวกเราไม่ได้ แล้ว
So it is with the Mara Striker.
เอ้าโอ้ตกใจ นึกว่าโดนฟัน
To become stricken with Mara is to be a long-life species. If I too become stricken in times hereafter, you must not hold back.
แล้วก็อย่าได้ลังเลใจ
Yes.
อ๋อแปลว่าอาจารย์เป็นคนไม่ดีไง อาจารย์มาโดนควบคุมจิตใจเป็นคนไม่ดีไง มันก็เลยต้องมาจัดการอาจารย์ตัวเองสินะ ใช่ป่าวะ
No sense of time, humanity waning.
<laughs> สติฟั่นเฟืองความเป็นมนุษย์ถดถอย เออจริงด้วยว่ะทุกคน
Jing Yuan.
jing yuan ไม่ อ๋ออาจารย์มันกลายเป็นคนไม่ดีแล้ว โอ้โห ที่มันก็น่าเศร้าอยู่นะต้องมาฆ่าอาจารย์ตัวเอง หรือว่าโดนอาจารย์ฆ่าวะเนี่ย โคตรหล่อ อาจารย์นี่มีในในเกมป่ะทุกคน เชี่ยโคตรเท่ ได้เวลาจริงทุกคนปลดล็อกบังใคร <laughs> นี่ก็คือที่มาของคำว่าสิงโตที่ผมพูดมาถึงไว้นั่นเอง <laughs> เทพสายฟ้ากันเป็นมังกรเออเป็นสิงโตตอนแรก
You gift of instruction. I repay mistrust.
แทนขอบคุณของท่านอาจารย์ skill นี้แม่งโคตรเท่เลยเอาตรงๆปะผมว่านะ เรียบร้อยครับ อาจารย์ได้สู่ขิตในวันที่ดี เรียบร้อยสู่ขิตจริง
Nine thousand nine hundred ninety-six, nine thousand nine hundred ninety-seven,
เฮ้ย สืบต่อเป็นเอ้ยจริงด้วยว่ะทุก คน
nine hundred ninety-eight,
มาจริงว่ะ
nine thousand nine hundred ninety-nine.
หยาง ชิงว่ะ อย่าบอกนะไอ้ jing yuan เป็นต่อ และหยางชิงก็ต้อง
A Cloud Knight must never let slip their weapon, nor let slip.
มาฆ่าต่อ จะบ้าตายเลยงี้
Though, you'll have to grow a little taller before you
ผมไม่อยากจะ เชื่อว่า jing yuan มันแก่แล้วเนี่ย
can.
I want to be like you, General.
หรือว่านี่ มันเด็กอยู่วะหยางชิงเนี่ย
I want to be a famous Xianzhou legend.
<laughs> You do. It is a difficult road.
But that's the road you took, right, General?
เอ้า มีดราม่าซะด้วย เชี่ยครบรถจัด
Seeing as you're so full of fighting spirit.
Yeah. I won't hold back.
จริงด้วยครับทุกคน เดี๋ยว jing yuan ก็จะกลายเป็นคนไม่ดีนะฮะ นี่จบอย่างสวยงามว่ะ เออ เอาง่ายๆก็คือ ไอ้ jing yuan มันมีอาจารย์คนหนึ่งใช่ไหม และอาจารย์คนหนึ่งอยู่ดีก็กลายเป็นไปอยู่ด้านมืดแล้ว โดนควบคุมจิตใจ ความมนุษย์ความเป็นมนุษย์ถดถอยไป ทำให้ jing yuan ต้องมาจากการฆ่าอาจารย์ตัวเองทิ้ง และหลังจากนั้นก็คือตัวเองจะเป็นต่อ <laughs> ซึ่งตัวละครตัวเขาเนี่ยผมที่จะเข้ามาในเกมนะครับก็จะอยู่สายปัญญานะฮะก็เป็นตัวละครที่จะมีสอง turn เลยนะครับมีทั้งไอ turn ตัวบังไคของเขาที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละไอตัวสีทองนะครับรวมถึงตัวละคร turn ของเขาด้วยนะครับก็จะแยกเป็น turn แต่ละ turn ไม่เหมือนกันนะครับซึ่ง turn ของไอตัวเทพอสูรอ่ะผมบอกเลยนะครับว่าแรงมากๆเลยนะฮะจากที่ไปดูมานะครับผมของช่องต่างประเทศนะครับโอ้โห stack นี่เก็บได้โคตรเยอะนะครับผมสิบ stack เลยนะฮะแต่การเก็บ stack นะครับผมของเขานะฮะก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเก็บยากมากๆพอสมควรอีกเรื่องหนึ่งเลยซึ่งสำหรับการป้ายยาวันนี้นะครับสำหรับผมเลยนะครับก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผม jing yuan ตอนแรกผมไม่คิดว่าอยากจะได้เขามากๆเลยนะผมไม่สนใจนะฮะแต่พอดูจากแบบโอ้โหแอนิเมชันแล้วผมรู้สึกว่าแม่งโคตรสวยเลยอะโมเดลนี่คือโคตรเท่นะครับและรวมถึงนะครับผมบอกเลยว่าถ้า skill เขานี่แบบ น่าสนใจมากเลยนะฮะเดี๋ยวต้องมารอติดตามในอนาคตแล้วกันนะครับผมว่าผมอยากจะเอาดีไหมนะครับผมเพราะว่ายังมีตัวละครอวยตั้งเยอะนะครับที่ยังไม่เข้ามาหรือผมต้องเติมยัดวะเนี่ย <laughs> เพราะว่าตู้เกมนี้นะครับผมผมต้องบอกไปก่อนเลยจะมีคำถามมาถามแน่เลยว่ามันจะมีโอกาสวนตู้ไหมผมว่าเกมแนวเนี้ยมีโอกาสวนตู้ครับแต่ผมบอกเลยว่าน่าจะนานมากๆเลยผมรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ตัวอะไรแนะนำว่าลองรอตัวนั้นดีกว่าไม่งั้นนะครับผมกว่ามันจะวนตู้มานะครับเราอาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็ได้นะทุกคนนะโอเคครับซึ่งเดี๋ยวก็รอนะครับผมรอตัวละคร jing yuan เข้ามาในเกมแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอีกรอบแล้วกันนะฮะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมพามา react คร่าวๆแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมต่อๆไปนะครับผมอาจจะเปิดหน้านะครับผมแล้วก็มา react แบบนี้นะครับทุกตัวละครเลยแล้วกันนะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้มีเพียงนี้แหละบ๊ายบายครับ
On a mattress, I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated.